ยี่สิบแปด บริษัทขนส่งแห่งหนึ่งเนี่ย บันทึกระยะทางเป็นกิโลเมตรนะครับสามสิบกิโลสามสิบเจ็ดกิโลสี่สิบสามกิโลว่าไป ในการส่งของแต่ละวันเป็นเวลาสามสิบวันแปลว่ามีข้อมูลทั้งหมดสามสิบเราลองนับนะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคสิบคูณสาม สามสิบพอดี เมื่อเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมากโอ้โหใจดีเรียงลำดับให้แล้วด้วยนะเรียงลำดับให้แล้วด้วยได้ดังนี้ เปอร์เซ็นไทล์ที่สามสิบสามของข้อมูลชุดนี้มีค่าเท่าใดครับผม เรียนแล้วใช่ไหมเปอร์เซ็นไทล์เนี่ย นี่ไม่ต้องคำนวณอะไรเลยนะข้อนี้ อ่านเสร็จตอบเลยฮะอ่ะตอบเลยฮะตอบเท่าไหร่ฮะ
เริ่มหาที่ สามสิบสาม
อือฮึเปอร์เซ็นไทล์ที่สามสิบสาม คือตัวที่เท่าไหร่ครับ
เก้า
ตัวที่เก้า ใช่ไหม หรอ
หรอ ไม่รู้
อืม
มันเป็นระหว่างหกสิบหกกับหกสิบเอ้ยกับเจ็ดสิบเอ็ดป่ะ
ใช่ คำตอบอยู่ระหว่างหกสิบหกกับเจ็ดสิบเอ็ดอ่ะเราไปดูช้อยกันเลยดีกว่ามาหกสิบหกก็อาจจะใช่ หกสิบหกจุดห้า หกสิบเจ็ดอือหือ มาทุกคำตอบอยู่ระหว่างนี้หมดเลยอ่ะ <laughs> นะทุกคำตอบอยู่ระหว่างนี้หมดเลยอืมต้องคำนวณแล้วแหละงานนี้มาเอาสูตรมาแล้วกัน จำสูตรมันได้ไหมสูตรแบบข้อมูลที่ไม่ได้แบ่งเป็นอัตภาคชั้นต้อง n บวกเท่าไหร่ครับ ถูกไหมต้อง n บวกหนึ่ง หาเปอร์เซนไทล์ ก็คืออันนี้คือตำแหน่งอะนะสามสิบสามส่วนหนึ่งร้อยถูกไหม จบ เราก็คำนวณตำแหน่งได้ ตำแหน่งของมันก็จะต้องเป็นสามสิบสามมีทั้งหมดสามสิบตัวบวกหนึ่งส่วนร้อย นะฮะคิดเลขนี้ออกมาได้ สิบจุดสองสาม ครับ สิบจุดสองสาม เนี่ยไม่ใช่ค่าแต่ว่าเป็นตำแหน่งโอเคไหม ทีนี้ต้องดูว่าตำแหน่งที่ สิบจุดสองสาม มันก็คืออยู่ระหว่างหกสิบหกกับเจ็ดสิบเอ็ด โอเคไหมอยู่ระหว่างหกสิบหกกับเจ็ดสิบเอ็ด แล้วจะคำนวณยังไงล่ะครับ ว่าจุดสองสามเป็นเท่าไหร่นี่คำนวณยังไงฮะ เคยเรียนปะไอ้ไอ้เรื่องเนี้ยไอ้อย่างเงี้ย
เคยเรียน
เคยเรียนใช่ไหมคำนวณเป็นไหม
จำไม่ได้
อ่าให้เวลาคิดให้เวลาจำ โอเค อ้างอิงจากที่บอกเมื่อกี้นะฮะ เรารู้ว่าตำแหน่งที่สิบ คือ หกสิบหก แล้วเรารู้ว่าตำแหน่งที่สิบเอ็ดเนี่ย คือ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ นะอย่างนี้นะ ให้เราพิจารณาอย่างนี้ครับ ตำแหน่งเนี่ยมันต่างกันอยู่เท่าไหร่ ตรงนี้มันต่างกันอยู่เท่าไหร่
ต่างกัน
หนึ่ง ใช่ไหม แต่ว่าตรงนี้ต่างกันอยู่เท่าไหร่
อืม สอง
ถูกต้อง ค่าตำแหน่งหนึ่ง จะต่างกันอยู่ห้า คือห้าเท่าอ่ะ ความหมายก็คือถ้าพี่เพิ่มจากสิบเป็นสิบเอ็ด พี่ก็ต้องเพิ่มจาก หกสิบหกบวกกับอีกห้าก็เป็นเจ็ดสิบเอ็ดโอเคไหม โอเคไหม เพราะฉะนั้นพี่แยกเลขอย่างนี้ครับค่อยๆดูนะ
อืม
พี่แยกเลขอย่างนี้ฮะ สิบจุดสองสาม มันคือสิบ บวก ศูนย์จุดสองสาม โอเคไหมสิบ บวก ศูนย์จุดสองสาม
อืม
ตำแหน่งที่สิบเนี่ยพี่รู้ ว่าค่ามันคือ หกสิบหก นะฮะหกสิบหก ส่วน ศูนย์จุดสองสาม พี่ไม่รู้หรอกแต่ว่าพี่รู้ว่ามันมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นมากี่เท่า ได้ไม่ได้ ถูกไหม
เหมือนกัน
คูณห้าคูณห้าคูณห้า นะฮะ เพราะนั้นคำตอบที่ได้เราจะได้เท่ากับหกสิบหกบวกกับอีก หนึ่งจุดหนึ่งห้า ครับคำตอบที่ถูกคือ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า ครับผม นะครับคิดอย่างเงี้ยครับ คิดอย่างเงี้ยครับ โอเคไหม
อืม
อืม นะฮะ หรือ วิธีนี้มันฟังดูยากไปหน่อย เปลี่ยนเป็นวิธีเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้ครับคุ้นคุ้นไหมเด็กป หก อ่ะ คณิตศาสตร์ที่รู้สึกยากที่สุดสมัยเรียนประถมคือบัญญัติไตรยางศ์จำได้ป่ะ
ได้
อ่า อ่าคิดอย่างนี้ฮะถ้าจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ให้คิดอย่างนี้ครับ
ภาพจำมาเลยอะ
อือฮึ ถ้า ถ้า
แบบเขาจำได้ว่าตอนตอนนั้นที่เรียนบัญญัติไตรยางศ์ตอนป .หก
ใช่ตอนป .หก
คือมันก็ไปเรียนคาบแรกแล้วเขาก็ไม่สอนย้อนแล้วเราก็แบบ
เรารู้สึกว่ามันยากใช่ไหม
ใช่เพราะเขาไม่เทียบให้เราดูแบบไม่ไม่ไม่บอกเราเข้าใจแล้วแล้วยูก็เขียนให้เราดูว่าอ่ะ
อืมนั่นเพราะว่าครูส่วนใหญ่อะ สอนเรื่องนั้นมามากกว่าห้าปีแล้วเขาไม่เข้าใจว่าเด็กเด็กนักเรียนจะไม่เข้าใจตรงไหน <laughs> ก็ไม่เข้าใจตรงที่เขาเห็นครั้งแรกไง <laughs> เขาก็ตกใจแต่ครูเห็นมาต้องห้าปีแล้วนะฮะ อ้าว หน้าจอพี่ดับเดี๋ยวนะสักครู่ อ่ะพี่ไปต่อถ้า ถ้าตำแหน่งที่ นะครับถ้าตำแหน่งที่ เอ่อ ถ้าเพิ่มหนึ่ง ดีไหม ถ้าเพิ่ม เพิ่มตำแหน่งอ่ะ หนึ่ง ค่า เพิ่ม ห้า โอเคไหมเพิ่มตำแหน่งหนึ่งค่าเพิ่มห้า ค่าตัวเลขเพิ่มห้า เพราะนั้นตำแหน่งที่เพิ่มมาจากสิบก็คือ ศูนย์จุดสองสาม เพราะนั้น ศูนย์จุดสองสาม ค่าจะเพิ่มเท่าไหร่ก็คือห้าคูณ ศูนย์จุดสองสาม เราก็จะกลับมาทำตรงนี้ ชึบ โอเคไหม มันคือเรื่องเดียวกัน ถูกไหมฮะมันคือเรื่องบัญญัติไตรยางศ์เรื่องเดียวกัน ภาษาอังกฤษเรียกว่า interpolate นะฮะมีข้อมูลอยู่สองข้างข้างซ้ายข้างขวาแล้วถามว่าตรงกลางน่าจะเป็นเลขอะไร นะครับ ซึ่งหลักการนี้มันก็ใช้กับพวกโปรแกรมคอมพิวเตอร์ พวกที่ทำรูปภาพนะ มีเส้นผมกับสีผิวซึ่งต่างกันด้วยตัวเลขแล้วถามว่าระหว่างเส้นผมกับสีผิวควรจะต้องเป็นสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นเงาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเค ประมาณนั้น